คลิปนี้นะครับเป็นการฝึกซ้อมตบนะหลังจากเล่นกีฬาเสร็จแล้วนะครับ
เลย
คนแรกเป็น เพชรฆาตนายก อ้าวเตะทรงลูกพญาเลย
บ้าพันกะตีแล้วเนาะ
ต่อไปเป็นกังฟูซ่านะครับอ่า โยนโดยตะกอนอย่าหายกันเด้อแหละ
แต่ก่อนพ่อของเขาเอง
เออพ่อของเขาเอง บาเถอร์
ไม่ครับคุณพ่อ
โอเคอ่ะ
โยนโยน
ห่านเห็นไหมว่าบออยู่อย่าหายกัน
โยนกับพ่อ
ห่านห่านเลย
ไป
<laughs> เอาดีๆเอาดีๆอ่า
ไปด้วยกันได้ดีได้ขนาดนี้เนาะ
ทำไมครับ โอเค
หนึ่งแต้มครับ
สองแต้มครับ
คือโยนต่ำแท้
สูงสูงกว่านี้ครับ
เออตายอยู่สูงๆนะ
เพื่อขึ้น ดี
โอ้ดิสวยมากเลย
ดี
อ่า
พยายามพิงเน็ตไว้เอาเด็กเอาถึงจัก
เริ่มเหนื่อยแล้วครับเริ่มเหนื่อยแล้วเอาไหม โยนกับบุเข้าแล้ว
ยืนใกล้เน็ตไว้
กันไปโชว์ด้วยย้อนออกยูออกยูทูบเลยดิ
โอ้
ต่อไปจะเป็น เริ่มยังวะ เริ่มไทย
พ่อเอ้ย
เอาไหม
บักหลาฟาดมั่วครับชายา
ฮะ
หลาฟาด
อะไรนะ
หลาฟาดมั่ว
บักหลาฟาดมั่ว
ใจเย็นได้อยู่
บักหลามพาดมั่ว
ฟาดมั่ว
บักหลาบักหลา
ฟาด บักล่าฟาดมั่วโอเคอ้าว
ครับ
คุณจะไปใส่ได้จอน เอา โอเคลูกนี้ลงไป
กูบอกมันหาว่ายับกล้องผมถือกล้องมาหลายลูก
สองลูก
ครับผม
สามลูก
ขาตัวต้องขนานกับพื้นขนานกับพื้น
เอาติมรอบก่อนท่านนะ ใจเย็นขวานิดนึง เออ
สูงกว่านี้แน่
โอ้ไม่ได้เลย
โอเค
ไว้
ในการในการ
อีกอีกกี่ลูกนี่คนต่อไปบ่
เอาแต่ลูกพอเด้อ
เอานี่แหละ ชุดนี้แหละ
อ้าว
บ้าที่หก
เจ้าก็ใจเย็นๆ อย่าเพิ่งเงินเร็วคนมือ
เอา ครั้งแรกนะครับลูกแรกนะครับ เต็มรอบนะครับ อ้าว
ขนาดโยนได้นี่โอ้ขนาดโยนเอาได้นี่
โต๊ะบกข้ามสามลูกนะสกอตจามเด้อ
พอเยอะมาซะแล้ว
เฮ้ยเออ
อ้าวตบไม่ข้ามสามลูกทำโทษนะครับ
ขึ้นเลย เออ
สองลูกแล้วนะครับ
เฮ้ย เอ๊ะ
หนึ่งลูกนะครับที่ไม่ข้ามนะครับ
เตะไปอย่างเดียว
โอ้กาบให้มันออกกระยาไม่ได้เหรอ
เฮ้ย
สองลูกแล้วนะครับไม่ข้ามนะครับ
ใจเย็น
เมื่อยแล้วเมื่อย
เหนื่อยแล้วครับเริ่มเหนื่อยแล้วครับ
อ่าหมดแล้ว
โอ้สามลูกแล้วครับที่ไม่ข้ามนะครับ
หมดแล้ว
<laughs> โอ้ โอเคคนต่อไปเอา
ขาเหยียดขาไปกัน
เหนื่อยแล้วครับกังฟูเหนื่อยออกมา
เอาไหมกับลังยังไม่รุ่นอยู่
น้องเหลิมนะครับน้องเหลิมบักลาฟาดมั่ว ลบเด้อทางนั้นนำหน่วยเอ้ย เบิกแต่
เลี้ยงอยู่บ้านกันได้ลูกมาแล้ว
เบิก
บ้านนี้ก็จะตี
เบิกแต่สายยาแล้วลูกแรกนะครับ
จะตีกับมันนะได้ห้าใหม่
โอ้โห โอ้โห
ลาฟาดมัว
ไอการพี่
โอ้โห
ฟังนิดนึง
โอ้โห
ขยองหลายขยองหลาย
เอาไหม
มึงลาฟาดมัวมวยเดียว
มั่วลิ
ส่งซื้อมาขาอ่อนเลย
ดูกองเชียร์นะครับนั่งรอ นะครับนั่งรอฟาดนะครับ กองเชียร์
ลูกไปหามันเลยบ่ เฮ้ยสองลูกเลยวะ
อ่าบักลาฟาดมั่วโตมาโตมานะครับ วันนั้นเอาเอิร์กลง
เป็นอะไร
มา
โอ้โหลูกนี้
เอาขึ้น
หยอดโดยนักแข้งคนต่อไปครับเพชรครับเพชร
นี่นี่เห็นไหม
ใช่ครับผม
เอา
อำนวยครับอำนวย
ให้ให้สีก่อน
นะบ่ต้องใส่เกือบยังไงอยู่นี่ได้
ฉายาอะไรอำนวยนะ
หัว
ฉายาอะไร
นั่นน่ะ
ฮะอำนวย
หัก
ยังหมดทัก
เป๋อ
เสิร์ฟก็ได้ครับฟาด
ไอ้หนุ่มนี้แหละ
ใส่สี่สิบกับใส่สี่
ก็ได้ส่งก็ได้ครับ
โอ
สามเอาใส่สี่สิบห้า
้ ลูกตบนิรนามเอ้า
ปัก
โอ้โห สวยสวยลูกนี้
อันนี้สี่สี่
โอ้โห เอาเอาท่าได้นะครับ
มันติดตีเนี่ยมัน
สวยมากเลยไม่แต่ยังไม่ข้ามนะครับ
แต่ว่า
เดี๋ยวมันหักบอลนะ
เอาใหม่เอาใหม่นะครับ
มันลูกก้อลูกหยังอ่ะ
เอาใหม่เอาใหม่ลูกนี้
เอาตีกันเนี่ย หัวเกือบไม่ยาว
สวยมากลูกนี้ท่านะครับ
ถึกถึกหน่อยเดียวนะ
โอ้โหลูกนี้แบบ เต็มรอบเลย สงสัยโค้ชจะเหนื่อย <laughs> คนโยนไม่ไหวแล้วนะครับ
จะไปซื้อใหม่ครับมันเปิด
ลูกเสียงเมื่อกี้เนี่ยโอ้อา
เอาเข้าไปเข้าไปเพชรครับ
ทำไมพี่
เพชรเพชรมาเพชร
น่าจะปะ
อ่ะ ต่อไปเพชรนะครับ
เดดีนะพี่เกี่ยวนะ
เต็มรอบบ่ อ้าวครึ่งรอบ
เฮ้ย
เอ้ย
ตายรอบอยู่มาดีนะ
เฮ้ยตาเราแล้วกูกำลังตั้งใจ
โตเบิ่งลูกลูกมาไหม
แกงเพชรหรือเปล่าดิ
ขึ้นก้อนลูก
ฮะ
ตาเราตาเราเกครับ
ก้อนลูก
เออ
ถึงรอบต้องออกข่างครับเงี้ยมันไปออกข่างเลย
โอ้ลงไม่ลง
ผมครึ่งให้ครึ่งดอกกินมัน
โอ้ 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 โอ้โอ้ สวยโอ้โห โอ้ มือเก็บนะครับมือเก็บ
อะไรเป็นเดียว
ตบแล้วตบแล้วนะครับ
นะครับ
สุดยอดเลยนะครับวันนี้
เส้นกระดองนี่
พอแล้ววันนี้พอพอ
พอแล้ว
พอพอแล้ว
คนไหนเหนื่อยครับคนไหนเหนื่อย
ผมผมเลย
<laughs> คนโยนเหนื่อย
ตายให้เส้นโอ้
คนโยนเหนื่อยที่สุดนะครับวันนี้
ย
จะโยนใช่ไหมผมโยนนะคุณไหนนะ
เด้โยน
เอามา
จัดการ
บักล่าโยนมั่วนะครับวันนี้เอ้ยฟาดมั่วนะครับ
จักปีนี่นะ
ฮะ
จักปีนี่นะ
ปีสี่เก้าได้สิบสี่ปี
โอ้
เอากี่ลูกติดกันนะ
มสอง โอ้ยผม
คือมันตีว่ะ
ลังบ่ได้
โอ้ยสวยไหม เออลงลูกนี้
มันเด็กงอ
เฮ้ย
ยังครับยังบ่มีกำลัง
กำลัง
ให้มันมีกำลัง
บักล่าโยนมั่วหรือฟาดมั่ว
ลองสปริงขึ้นสูงดูสปริงซ้ายขึ้นสูง เออยกซ้ายขึ้นสูงก่อน ขึ้นสูงซ้ายนะ ถึงรอบหาม
ยังยานอยู่
ซ้ายขึ้นสูง
อ่า
ใครอีกครับใครอีกครับ
ใครอีกครับ
มวยแล้ว
ยังไม่หมดครับ
อ๋ออยากเอาอีได้ดิไหว ตีอย่างเดียวได้ไม่ได้เมื่อยเลยนะแต่ย้อนเร็วโหดหายใจว่าทันเลยคือ
เอาเตรียมเตรียมเตรียม
<laughs>
ยานโดด ยานโดด
เอาไหมครับ
ยานโดด
เออเออเออ
อ่าพักเหนื่อยนิดนึง
เนาะ มันจะเป็น
โดด
คนละชุดเลยคนละชุดนี่ห้าลูก
ซอยคอทิ้งห้อง
คนละชุดเลยนะครับ
เขาไปสอด
เอาแล่นเขาเลยตบแล้วก็แล่นออกมานี่ตบแล้วก็แล่นออกมานี่
เขาไปสอดใต้ลูกได้ครับ
เนี่ย
สอดใต้ลูกเลยซ้ายคือหนึ่งสูงซ้ายนั่น เออ
มันยังออกอยู่ไหม เออ ยืดกว่านี้ยืดกว่านี้ ยืดกว่านี้
แต่มันได้อยุ่ทางบัวให้นั่น
เฮ้ย เนี่ย
นี่ละ
เออ
สะบัดใส่แล้วนี่แหละมือจับ
สวยลูกนี้สวย เอาอีกไหมครับเพชรฆาตเอาอีกไหมครับ เออ
ยังไงยังไง
โยนมันพูดโยนมันเตะกันเตะกันเตะกัน
ถึงรอบดีอยู่ถึงรอบถึงรอบขาเหยียบ
รอบสุดท้ายแล้วเมื่อเลย
อ่ารอบสุดท้ายเพชรไม่ยอมแพ้นะครับ
ที่ว่าทั่ว เก้า สิบเปอร์เซ็นต์เลยถึงรอบ
อีกรอบหนึ่งนะครับ
เออถึงว่า
เพชรอีกรอบนะครับ
เห็นบ่บักมันเลือดอ่ะถึงน้อยกว่านั้นเลือด ถึงสูงมันยาวนะ
บิลลี่
หมอส่งลงกลุ่มด้วยนะ
เออ
อ๋อ
ได้ได้
หมอเต้ซ่านะครับ
เออเตะซ้าย
หนึ่ง
ตั้งขวาเตะซ้ายนะ
ครับ
สอง
นั่นได้การได้มันจักจังหวะตี
ครับ
มันน่าบุครบรอบ
สาม
<laughs> แค่ครบ
ทำพวกนี้มันครบรอบแล้วอุ้ย
แค่ครบรอบมันปานผู้ตะวันผู้ได้หมอนั้น
เออวันนี้สุดยอดเลย
สามยาวเนาะ
มันต้องพัก
สี่ กระโดดไม่ขึ้นแล้วครับ อ้าว สวย อ่าโอ้
ไปไปไป ต้องโยนออกห่างแฮปปี้เตะถึงหรอก
วิ่งเข้าไปเล่น
ครับจบคลิปนะครับ จบคลิปนะครับเอาใหม่นะครับครับผม
ครับผมครับ
เดี๋ยวรอวันเรา ไฟเต็มหลอดเต็มดวง เต็มสนาม เป็นยังไงครับ
สัมภาษณ์ครับสัมภาษณ์
สบายครับแต่ว่าโอ้ยย่นขี้ไรว้าวว้าว
เอาใครโยนกีฬากังฟูเป็นไงครับ
อ๋อครับ ได้แผลครับ
ได้แผลอ้าว
ให้ครูสุวัสดิ์ส่งให้สีงามกว่าคุณหมอ
ผมก็ได้แผลครับนี่ครับแผลแผลเห็นไหมครับแผลนี่
ฮะ
ไม่ครับแผล
เขาพญาไฟครับเห็นไหม
แต่ละคนนะครับ โอ้เห็นอยู่ครับ นี่นะครับวันนั้นก็เอาเอิร์กลงนะครับ
ยังไม่หายนะหมอนี่เห็นไหมนี่นี่นี่เห็นไหมนี่ไม่หายนะนี่
เอาเอานี่ครับ
โอ้ยังไม่หาย
วันนั้นเอาเอิร์กลงนะครับ เปะเลยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ